รับช้าๆนิดนึงนะคะเพราะว่าจะได้ถ่ายรูปด้วย เด็กหญิงรัชนีวรรณจันทคุณ เด็กหญิงสรารัตน์มาริชิน เด็กชายวัชรพงษ์จารีต เด็กชายสุพรรณฟองสา เด็กชายสุภกิจโคล่า เด็กหญิงเยาวลักษณ์โคศรี เด็กหญิงจารุวรรณธรรมนา เด็กหญิงณัฐริดาถนอม เด็กหญิงสุจินทราพลยา เด็กหญิงปาริชาติสิทธิมงคล เด็กชายณัฐพลทองภู เด็กหญิงธัญรัตน์คุณสมัคร เด็กชายพงศธรเหล่าพิไล เด็กหญิงชลทิชาเหล่าวิชัย เด็กหญิงพรนิภามีนา เด็กหญิงชุติมาศรีวิชา เด็กหญิงวาสนาชินบุตร เด็กหญิงสังวานพรหมจันทร์ เด็กหญิงสัตพรลาจันรี เด็กชายชวานวิทย์แทนไทยสงฆ์ เด็กชายธวัชชัย สุภาคลิทวิน เด็กชายสุภวัฒน์ ผาสิมมา เด็กชายวิทวัฒน์โพสี เด็กหญิงยุวดา จงจอหอ เด็กหญิงสุดารัตน์ ผานะ เด็กหญิงนายนา แสงไพ เด็กชายโยธิน แสนบุญ เด็กชายเฟื่องเดช เผาป้อง เด็กหญิงอธิติยา อินราช เด็กหญิงขวัญตา เวียนเพชร และได้แก่เด็กชายปรมัตถ์ มาบางแสน เด็กชายสาธิต สารสิน เด็กชายสิทธิศักดิ์ชัย สิทธิมงคล เด็กชายชินภัทร อินบุญ เด็กชายปิยพงษ์ พวงพุ่ม เด็กหญิงวิทยา ชนะโยธา นางสาวนิพา บุญรักษ์ นางสาวสายแก้ว อนุรักษา นางสาวกัญญารัตน์ เสารำ นายเทพิทักษ์ อภัยนอก นายสันติสุข ชัยตมาศ เด็กนายสุทัศน์ บุญใหม่ นายณภัทร เตชะเมธานี นายอภิวัฒน์ พันรังสี นางสาววนิดา อ่อนละมุน นางสาวนิพาพร หานมาก นางสาวสุรดา ทัพศรีหลัก นางสาววิมลรัตน์ โนทนัง นางสาวศศิยา จารีต นายวรวุฒิคำลือชัย นางสาวพัสราจันทวโร นายจิรวัฒน์ ประเสริฐสุข และนางสาวปริยาขุนอินทร์